ได้เวลามาอัปเดตข่าวสารในแวดวงหนังสือและนิตยสารร่วมค้า ของบริษัทนานาสารจัดจำหน่ายจำกัด ประจำเดือนพฤศจิกายน นิตยสาร Star News ฉบับ 445 ระหว่างวันที่ 5-11 พฤศจิกายน ปกคิมเบอร์ลี่หมากปริญจากละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว และพบกับภาพหลุดสุดฮาของเหล่าดารามากมาย นิตยสารทีวี magazine ฉบับพิเศษละครโทรทัศน์เรื่องบ่วงรัก ละครเรื่องใหม่จากช่อง 5 นำแสดงโดยแกงส้มธนทัศน์และปันปันเต็มฟ้า นิตยสาร Star Pick Special ปก Everything About James Bond 007 พบกับตามรอยสายลับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน หนังสือนิยาย 4 เรื่อง 4 รส ชุดที่ 51 จากสำนักพิมพ์ไผ่เหลือง นิตยสารเกมซูโดคุฉบับ 54 พบกับเกมปริศนาฝึกสมองท้าประลองปัญญา และนิตยสารเกมไขสมองฉบับ 251 พบกับเกมอักษรไขว้คำปริศนามากมาย นิตยสาร Time Performance ฉบับ 153 ปก นิเคอิ The Blue Power ไลฟ์สไตล์เทรนด์สีไม่ซ้ำใคร นิตยสารแทงโก้ฉบับ 242 ปกชิงดู J10 ไวกรัสดราก้อน พบกับความพิเศษกับอาวุธภายในและนอกลำตัว ปืนใหญ่อากาศขนาด 23 มิลลิเมตร 2 ลำกล้อง นิตยสารเส้นทางทำมาหากินฉบับ 167 ปกอยากเป็นเจ้าของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ยากอย่างที่คิด พบกับครอบครัววรสถิต ร่วมส่งต่อความสำเร็จเปิดร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต นิตยสารธิดาแรงงาน ปกเก๋ประภาวดีและแต้วพิมพ์สิริ สองฮีโร่สาวขวัญใจคนไทย
It's time to move on. It's not the same anymore. Why can't you feel it?
นิตยสารย้อนรอยกรรมฉบับ 378 ปักแรก พบกับณมหาเศรษฐี มงคลชีวิตอิ่มบุญ
It's not the same anymore. Why don't you see it?
นิตยสารอุนนิลิตฉบับ 113 ปกพระพุทธอาพาธพินาศ รุ่นพ้นภัยให้ลาภ นิตยสารลานโพฉบับ 1104 ปักแรกพฤศจิกายน ปกพระกริ่งไพรีพินาศพิมพ์บัวแหลม วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพ พ.ศ. 2496 นิตยสารเพื่อนชาววัวฉบับ 90 ปกโบ๊ทเอเชียแห่งไพโรจน์ฟาร์ม หรือพี่กะทิจากละครเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ และปกแดงเอเชียแห่งจันเสนฟาร์ม วัวดีที่ให้ลูกมีดั้ง นิตยสารท่องเที่ยวเชิงเกษตร ฉบับ 108.02 พบกับการพาท่องเที่ยวแบบปลอดสารพิษ เพื่อนคู่คิดสำหรับการเดินทางและทำกิน นิตยสารไม่ลองไม่รู้เกษตรมือโปร ฉบับ 136 พบกับสาระความรู้และเทคนิคเกี่ยวกับการเกษตรมากมาย ติดตามการอัปเดตข่าวสารในแวดวงหนังสือและนิตยสารร่วมค้าของบริษัทนานาสารจัดจำหน่ายจำกัดได้ทาง www.nnctv.com